เอกกี้ซียูสวัสดีครับฮะ
ล่าสุดนะเราก็อยู่หน้าบ้านของพี่อุทิศแล้วได้ยินเสียงเป๊ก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 นะ พี่อุทิศกินหรือเปล่า
ขออนุญาตถ่ายทำการตักไอติมเนี่ยเด้อ
ครับ
ใช่เลยครับ
ครับนี่เอาขออนุญาตนี่ให้ FC
แล้วก็ให้ FC เมาด้วยครับ
ขอดูถังไอติมหน่อย
ดู
ครับ
อู้นี่
แล้วครับ
อร่อยเว้ยอร่อยเว้ย
วันนี้ทั้งถังนี่เลยบ่ครับทั้งถัง เต็มไหมวันนี้
โอลีดี
เต็มครับ
อันนี้ทำเท่าไหร่อ่ะ
เต็มถังแล้ว
ครับ
ถังจักบาทเบอร์ถังนี่ครับถ้า
ไม่ทำ
ถังละ 1,700ครับ
สมมุติว่าอยาก 1,700
ถังละ
ถังละ 1,700
บ่
1,700
โอ้เต็มถัง
เนาะ เผื่อเนาะ
เต็มไหมถึง
อืม
ครับ
ถังนี่บ่ถึงปากถังนี่บ่
ครับ ที่ละครับพี่
โอ้ ครับ
โอ้
ถ้าสมมุติว่า
1,700เอง 1,700 เองไม่แพงเลย
ผมอยากจะเหมาทั้งถังนี่คือ1,700เต็มนี้เลยนะ
ขอเบอร์โทรได้
ครับ
โอ
ไหมคะ
้
พ่อขึ้นอยู่ส
เออ
เผื่ออยากจะเผื่อ
เผื่
เออ
เรา
อพวกหนูแบบอยากทำโรงทานอะไรอย่างนี้เนาะอยาก
อยากกินไอติมบ่เจ้าอยาก
อร่อยเว้ย
กินอย่างนี้เนาะ
กินไอติมบ่อร่อยบ่
อร่อยเออ
เนี่ยอนาคต
อร่อยไหม
อืม
อุ้ยขออนุญาตชิมหน่อยขออนุญาต
อร่อย
ค่ะ
ชิมหน่อย นะครับ
เทียบบอก
มาให้พ่อก่อน
โอ้
ดูท่าทางสีมันน่าอร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เนาะนัวเนาะ
อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่เนี่ย
ดูนัวเนาะ
10 บาท
10 บาทครับ
10 บาทนี่นะคะพ่อ
10 บาท
พี่น้อง
นี่อะ
อันนี้ใครเลี้ยงนี่
60พี่บ่าว
ฮะ
พี่บ่าวเลี้ยง
เฮ้ย
ของพี่อุทิศด้วยนะเลี้ยงพี่อุทิศด้วยนะ
เรียนหมดแหละเรียนหมดแหละ
เลี้ยงหมดนั่นแหละ
ออยอ
มี เพื่อนอุทิศด้วยนะคนหนึ่ง
อืม อืมเฮ้ย อีกแล้ว
พอดี6ถ้วย
โอ้ยข่าวดีนะ FC
อืม
นะวันนี้พี่บ่าวอู้น่านอกจากหน้าตาดียังใจดีด้วยนะ FC
อืม โอ้แต่
นะนี่แหละคน
อืม
ขอบคุณเลย
เขา มีสง่าราศี
พอป่ะพอป่ะพอป่ะ
ขอบคุณลุงช่องดีเกิน
นะครับ
พอป่ะ
ควักเงินแล้วนุ่นควักเงินแล้ว
พอหรือเปล่าผมเนี่ย
ผมพอป่ะผมพอใจแล้วผมเนี่ย
เดี๋ยวขอเบอร์โทรเพื่อนนะ
มันจะแค่นี้พอนะ
เดี๋ยวพวกหนูขอเบอร์โทรด้วยนะคะเนาะเผื่อพวกหนูติดต่อ
นี่ครับ อร่อยมากนะหอมนะ
อ่ะ
หอมบ่
โอ้ใช้ได้เลยนะ
เออ ทาง1,700 FC
อยู่ทางใดอยู่บ้านใดครับนี่
คำสว่าง
คำสว่างบ่
อืมครับผม
ครับ
โอ
โอ้ครับวันนี้
้
รสชาติดีมากเลย
สามแก้วแล้วเหลืออีกสาม
คำสว่างคำสว่างก็ไม่ไกลเรานะ
เออ
นี่นะไอติม
ค่อยไม่รู้จัก อยู่ที่ไหนเหรอ
เหมาถังถังละ1,700
ครับผม
คำสว่างก็เขตนครพนมเลย
ครับ
เขตนครพนมเลย
ไม่แพงนะเนาะ 1,700 เอง
แต่ก็ติดกันอยู่ติดกันอยู่นะมันก็โอเค
อยู่
ผมน่าเหมาเลยนี่ผมอยากจะเหมา
อยู่นะ โอ้คุณจะกินเยอะขนาดนั้นเลยบ่
ในอนาคตนะ
โอ้
เผื่อจะไปแบบ ทำโรงทานทำอะไรนะ
อันนี้ทำเองทำเองมาเนี่ย
ครับ
โอ้โหทำเองด้วย
ฮะทำเองด้วยบ่
ทำเอง ครับผม
ครับ
เอ้านึกว่าไปรับเข้ามา
นี่
ทำเองครับ
เรา
เองเลย
ปีแล้ว
ทำเอง
อันนี้สูตรโบราณเลยนี่ถ้าทำเองนี่
สุดยอดเลย
เอาไปให้พี่อาทิตย์
มีถังเดียวนี่บ่ครับหรือว่ามีจักถัง
มี3-4ถังบุคคลนะเพื่อน
สามสี่ถังแล้วก็ทำสลับกันบ่ครับ
ครับ
โอ้นี่นะครับคุณพ่อเพิ่นก็
รสชาติดีนะ FC โอ้แสดงว่าสูตรโบราณสมัยตอนเด็กๆเราเคยเห็นเขาทำมาเนาะ
ทำเอง
โอ้อยากจะไปเห็นเขาทำที่เนาะ
มันก็อยู่
เป็นไปได้เนาะ
อยากไปดูที่บ้านวิธีทำได้อยู่บ่ครับคุณพ่อ
ได้ครับ
ได้เนาะโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเบอร์คุณพ่อติดต่อไว้เนาะมีวันหยุดอยู่บ่ครับหรือยังไง
ไม่บ่มีเลย
ไม่มีเนาะต้องโทรนัดกันเนาะ
ครับ
หน้าร้อนนี่แกน่าจะแบบ
น่าจะไม่มีเวลาว่างนั่นแหละ
ดูท่าทางนะ
แม่ครับแม่น
แม่นครับ
โอ้ใช้ได้เลยนะ FC รสชาติดีเลย
ใช้เวลาคุณพ่อเฮ็ดเวลาจากโมงจากถึงจากโมงครับ
โอ้ผมเฮ็ดตั้งแต
ตักให้ร้านคอย่แน่นี่
ตี 2พู้นเด้
โอ้ตี 2เลยบ่
ครับ
โอ้
เบอร์โทรจะจำได้อยู่บ่ศูนย์หยัง
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้
โอเคโอเคครับผมให้เพื่อนขายให้นั่นก่อนเดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวเบอร์โทรให้
โอ้
พ่อ
นักราบในปี
ครบยัง
ให้อีกคนหนึ่ง
เหลืออีกทุนเหลืออีกอันหนึ่ง
เอาบ่เอาเหลืออีกอันหนึงบ่
เอออ่ะ
คอยบอกว่าถือไปให้เขาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวถือให้
เดี๋ยวค่อยเอา อันนี้ให้เขาเดี๋ยวเจ้าถือมาให้ค่อย
เดี๋ยวเจ้ากลับมาเอานี่
เออนะครับพี่น้อง FC นะเราเจอคุณพ่อที่เพิ่นขายไอติมทำไอติมสดเนาะเราอยาก ขอถ่ายทำการทำไอติมของคุณพ่อเนาะนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เราอยากไปดูว่านะครับ เพิ่นทำยังไง ได้ระบอยไอติม ฮะ
เดี๋ยวนี้
เอา
ไม่มีละ
กินน้ำการฮ้อนๆ
ขอบคุณครับ
ครับผม นะครับ เราอยากไปดูการทำไอติมเนาะว่าเขาทำกันยังไงนะขั้นตอนนะ
หอมไอ้เนาะ
เออ เห็นพี่บ่าวบอกว่าอร่อยรสชาติอร่อยอร่อยไหมเพี้ยน
อร่อยครับ
อร่อยบ่นั่นเห็นไงอร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริง อร่อยจริง
โอ้โห
มันเหมือนกับ
มันมีนมเนาะกินนมนอน
มันหอมหอมอ่ะ
หอมบ่
อืม
โอ้
อืม
ผมก็อยากรู้รสชาติแล้วพี่น้อง FC
ผมเห็นคุณเรียนแล้วเมื่อกี้น่ะตัวนั้นน่ะ
ไม่ใช่ยัง
ยังเนาะ
นี่ครับพี่น้อง นะได้มาแล้วไอติมนะครับ อากาศร้อนๆร้อนๆพี่น้องเลย
อุ้ยเยอะ
นะครับ
โอ้ คุณอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่เบิ้ล
ขออนุญาตนะครับ FC ตักไอติมเออไปเอาเบอร์โทรเราเด้อ
ไปเอาเบอร์โทรกับเขาได้นั่นน่ะเขารอให้เบอร์โทรอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะนั่งกินแบบสวยๆก่อน
มา
นี่ครับพี่น้อง
เบอร์โทรที่มา
ขออนุญาตก่อนอึ๊บนะครับ
มาครับ
อุ้ย
อร่อยอะเบิ้ลเหรอ
โอ้มันเนอ
โอ
เบิ้
้
ล
ะ
ไปจอกก่อน
ที่บ่าวเบิ้ลนะฮะพี่น้อง
เนาะมันอร่อยเนาะ กะเจาะหนึ่งจอกเด้อหนึ่งจอกเด้อ
อืม
เพิ่มหนึ่งจอกจ้า
โอ้อร่อยจริงอะไรจริงนะฮะ
อืม
สีหอมเนาะอร่อยเนาะ
อืม
รสชาติมันหอมใช้ได้เลย
มันต่าง
ทำเองไง
มันต่างมันต่าง
ไม่กล้ารับไปบ่ง
ไม่ใช่
ความต่าง
เฮ้ยมันอร่อยแบบแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อร่อยยังไงอร่อยแปลก
มันไม่เคยกิน
อืม
ไอติมที่มันแบบนี้นะ
ๆไอติมแบบนี้ใช่ไหม
มันหอมไหมหอมนะ
สีมันก็ไม่เคยเหมือนมันไม่เหมือนไอติมที่เราเคยกินนะ
อืม
แกบอกว่าแกทำตอนตี 2นะถ้าเราไปเราต้องไปตอนดึก
เดี๋ยว
ไปก็ต้องไปเพราะอยากดูอยากเห็นอืม
เดี๋ยว จะออกไปได้เหรอ
พี่บ่าวเจอหรอเนี่ยยัง
โอ้
อืม
อร่อยครับ
มาอยู่ผมต้องเสีย ในตอนให้อาทิตย์ซีเรียส
พี่น้องเอ้ยนี่ครับไอติม
อร่อยนะสิ
อะไรนะเพราะว่าอะไรอยู่
ฟิน
ใช่ได้
อร่อยแบบฟินๆเลยพี่น้อง
อืม อืม อาทิตย์บอกว่ากินเสียข้าวนะ
ใช่บ้านเราเขากิน
ถ้าไอติมแบบเนี้ยถ้าอยู่ในห้างเนี่ยแพงมากเลยนี่
ไอติมใส่ข้าวนั่นเนี่ย
ไอติมแบบนี้นี่
ข้าวเหนียวเลยผมเนี่ย
อันนี้เอาเหนียวจ้ำเลย
น้องอยากกินใส่ข้าวเหนียวเลยเนาะ
เออ
ผมต้องปล่อยให้มันละลายอีกนิดนึงก่อน
เออ
อ๋อเอาข้าวจ้ำ
ถูกต้องครับ
โอ้
เจียวเลย
นี่ครับพี่น้อง
มันก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติเนาะ
อร่อย
นะครับผม
ไม่ได้เลย รสชาติดี
เดี๋ยว
มันอยู่ที่การตีครีมนี่ด้วย
ไม่กับปรุงเขามีคือปรุงหลายอย่างไงบางคนเอาขนุนทำนะ ขนุนช็อกโกแลตก็อาจจะมี
ใบตงใบเตย
ส่วนผสมของอะไร
ใบเตย ไอ้
อาจจะมีสูตรต่างหากเนาะ มันก็เหมือนการทำอาหารนี่แหละเนาะกะเพรานี่แหละว่าใครทำอะไรแบบนั้นมันก็กะเพราเหมือนกันแต่ว่า อาจจะมีสูตรแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ที่แตกต่างกันแล้วมันแซ่บนะ
ครับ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 
นะครับผมโอเคครับผมก็ คลายร้อนครับคลายร้อนครับผม
คลายร้อนดีพี่น้อง
จัดอร่อยมากครับอร่อยมากเดี๋ยว
ขอให้เจ้าภาพ
ครับทุกท่านครับผม
โอ้ครับผมเชิญเชิญ
ขอให้พี่บ่าวถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
ไม่ได้ซื้อถูกทำไมล่ะ
เราไม่เป็นไร โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
จังเลย